เอาพี่น้อง เอา มื้อนี้พุ่มพวงก็ตัดหญ้าเป็นรอบที่สองอีกนะคะ ทุกคนค่ะ รู้สึกว่ามันจะบ่แล้วง่ายดอกค่ะ ก็อาจจะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ สั่วพุ่มพวงสิตัดแล้ว นี่พ่อใหญ่ลาวมาตัดซอยพุ่มพวง ลาวว่าตัดซอยกันมันสิได้แล้วง่าย หม่องใดที่มันตัดยากก็ใช้เครื่องสะพายเอานะคะ หม่องใดที่มันตัดง่ายๆ เฮาก็สิใช้รถยู้เอานะคะ ถือว่าออกกำลังกายไปในตัวนำ หญ้ายาวๆ พี่น้องเบิ่ง พุ่มพวงก็บ่มีงัวมีควายเลี้ยงคือเพิ่นนะคะ บัดทีนี้ก็ตัดออก สาเหตุที่ตัดก็เพราะว่าย้านงูนะคะ พี่น้องคะ มันก็อยู่ใกล้บ้านเนาะ พ้อหลายโตแล้วนะคะ ถ้ามันอยู่ตามธรรมชาติมันก็บ่เป็นหยัง แต่ว่ามันมักสิเลื้อยไปอยู่ใต้ล่างเฮือนนะคะ ทุกคนค่ะ อยู่ข้างเฮือน ประมาณนี้นะคะ นี่พ่อใหญ่ลาวก็สิตัด เปลี่ยนกันตัดนะคะ ทุกคนค่ะ ผู้ใดเมื่อย